ซีทำมากินบ้างสิ
โหยายอุตส่าห์ให้มาเนี่ย
เฮ้ยจะบ่นทำไมก็แบ่งกันกินแค่นี้เอง
แม่กินด้วยกันได้ไงเนี่ยทำไมไม่ยอมใส่แก้ว
ทำไมเหรอคะแม่ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
โบราณเขาบอกว่าใครกินน้ำลายคนอื่นอ่ะจะเป็นกระสือ
ฮ่าน้ำลายคนอื่นอะไรครับมีแค่ยายแล้วก็ผมแล้วก็แม่เอง
เคยดูเถอะไม่เชื่อแม่ก็ตามใจแล้วมันเป็นกระสือนะ
กระสืออะไรหมดยังอ่ะเอากินสิ
อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ยแสงอะไรอ่ะแม่คุณยายเป็นกระสือหนีก่อนดีกว่า แม่สิไหนลูกคุณยายเป็นกระสือไปแล้วเฮ้ยแม่ก็สิเป็นกระสือไปแล้วเฮ้ยหนีดีกว่า ทำไงดีเนี่ยทุกคนกลายเป็นกระสือหมดแล้ว ไม่มีทางเลือกแล้วฉัน ตอนนี้เราก็กลายเป็นครอบครัวกระสือกันแล้วเอาไว้เที่ยวดีกว่าพวกเรา
เรียบร้อย เจ้านายจะให้ฉันทำอะไรบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวเธอไปทำงานบ้านซักผ้าถูบ้านแล้วก็รีดผ้าให้ฉันด้วยนะฉันจะไปเล่นเกมได้เลยค่ะ เยี่ยมมาก มีคนทำงานให้เนี่ยมันสบายจริงๆเลย เดี๋ยวไปดูก่อนสิเฮ้ยเก่งมากเลยแฝดฉัน
เมย์วันนี้ขยันจังเลยนะลูก
อ๋อค่ะแม่ เดี๋ยววันนี้มีสอบเธอไปสอบแทนฉันด้วยนะส่วนฉันอาจจะไปเดินห้างได้ค่ะเจ้านายทำข้อสอบดีๆอย่าให้ตกล่ะ สบายจังเลยเราไปเที่ยวดีกว่า
เออเออฮะอะไรนะคะครูเมย์สอบตกทุกวิชาอืมเมย์
ไปเที่ยวห้างวันนี้สนุกจังเลยอ้าววันนี้สอบเป็นไงบ้างเรียบร้อยดีค่ะเยี่ยมมาก
เมย์
แม่
รู้ไหมว่าสอบตกทุกวิชาเลยทำไมทำแบบนี้
ฮะสอบตกทุกวิชานี่ไหนบอกว่าเรียบร้อยไงขอโทษค่ะเจ้านายไม่ต้องมาขอโทษเลยทำยังไงดีล่ะทีนี้
เพราะความขี้เกียจแท้ๆเลยนะเมย์
ได้ขนมมาแล้วไปแบ่งสุกัสดีกว่า สุกัสนี่พี่ซื้อขนมมาแบ่งด้วยโอ้น่ากินจังเลย
เฮ้ย เฮ้ย เงินหายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้วางอยู่ตรงนี้แท้ๆเลย ใครขโมยเงินไปเนี่ย เฮ้ย หายไปไหน เตตัสเตตัสขโมยเงินแม่มาเหรอ นั่นไง ทำไมทำนิสัยแบบนี้
ผมอยากให้น้องกินขนมบ้างครับ
ที่แม่ห้ามน้องไม่ให้กินขนมมาเพราะน้องฟันผุดูสิกินขนมก็ไม่ยอมแปรงฟัน การขโมยไม่ดีนะเตตัสต่อไปหนูอย่าทำแบบนี้อีก
ครับแม่ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรนะเตตัสเดี๋ยวกินขนมเสร็จก็ไปแปรงฟันกันด้วยนะลูก
ครับแม่
ซอมบี้ไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเมย์
นั่นไงคะแม่มันอยู่นั่น
แบบนี้เราไม่น่ารอดแน่เลย
แม่คิดออกแล้วนี่เลยผ้าคลุมล่องหน
มันจะใช้ได้จริงๆเหรอคะแม่
เดี๋ยวแม่ลองให้ดูนะ
ใช้ได้จริงๆด้วยพวกเรารอดแล้ว
ซอมบี้มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันติดอะไรเนี่ยหนีแล้วพวกเรา
ไปเลยค่ะแม่
มันตามเรามาไหมเมย์
ไม่ตามมาแล้วนะคะแม่
เฮ้ยมันคงไม่ตามมาแล้วแหละ
กดติดตามให้หนูหน่อยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดตามอะไรตัวอะไรเนี่ยหนีก่อนดีกว่า
อ้าวนี่ทำไม กดติดตามให้หนูหน่อยค่ะ
โอ๊ยตัวอะไรเนี่ยติดตามอะไรฉันหนีก่อนดีกว่า
อ้าวหนีอีกแล้ว
อยากกินไอติมอ่ะไปซื้อไอติมกินดีกว่า
กดติดตามให้หนูหน่อยค่ะ
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะหนีก่อนดีกว่า
อ้าวไม่กดติดตามให้หนูเลย
มาเร็วมาเร็วหลบตรงนี้เร็ว
เฮ้ยมันจะตามมาไหมเนี่ย
ฉันขอหลบด้วยคนนะ
กดติดตามให้หนูหน่อยค่ะ
เฮ้ย
ตกใจอะไรกัน
อ้าวซูกัสเองเหรอเนี่ยถ้ารู้ว่าเป็นซูกัสตั้งแต่แรกก็กดติดตามให้ไปตั้งนานแล้วฝากทุกคนกดติดตามให้กับช่อง HeHaa TV ด้วยนะคะจะถึงสิบล้าน sub แล้ว มาแล้วแม่จ๋าชุดโกโกวาที่แม่อยากได้
อุ้ยขอบใจมากนะเมย์แม่อยากได้มาตั้งนานแล้วใจแม่จริงๆเลย
รู้
ไปเร็วทุกคนหนีแล้ว มาเร็วมาหลบตรงนี้ก่อน
แบบนี้พวกเราต้องไม่รอดแน่เลยค่ะแม่
อ๋อแม่คิดออกแล้ว
เฮ้ยทุกคนหยุด อยู่นิ่งๆนะห้ามขยับล่ะ ไปเร็วพวกเรา
อ่า อ่า
แผนแม่ใช้ได้ผลจริงๆด้วย <laughs> วันนี้จะมาเล่นเกมผ่านด่านน้ำ Lazy Island กัน พร้อมกันหรือยังเด็กๆ
ไม่เอาไม่เอาผมไม่อยากเล่นกลัว
ฮู้ฮู้ฮู้เราสนุกกันต่อเลย
เฮ้ยน้ำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว
ไปเลยซูกัสเราจะผ่านด่านน้ำฝนแล้วเย้
เฮ้ยน้ำอีกแล้วน้ำมาจากข้างบนอีกแล้วเฮ้ยน่ากลัวไม่ไหวแล้ว
ทุกคนรู้ไหมฮาร์เบอร์ไอแลนด์เดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยเขามีภูเขาไฟด้วยนะ กดปุ่มนี้ไปอ่ะภูเขาไฟก็ระเบิดตู้มออกมาเลย
ไม่เอาไม่เอาอย่ากดนะอย่ากดไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจังเลยเออหลบก่อน เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวอ่า
สวนน้ำ Harbor Island The Mall Light Store บางกะปิสวนน้ำที่วัยรุ่นและเพื่อนๆเข้ามาเล่นกันได้เองโดยที่ไม่ต้องมีเด็กๆมาด้วย
ซูกัสหนีซอมบี้เร็วซูกัสซูกัสรีบลุกเร็วลูก ซูกัสช่วยแม่ด้วย ซูกัส ซูกัสแม่ไม่รอดแล้วลูก แม่หนูมาช่วยแล้ว ซูกัสแม่มาแล้วลูก ไปเร็วรีบหนีก่อนเร็ว ไปเร็วไปเร็วทางนี้ทางนี้
คนนี้หน้าม้า ส่วนคนนี้หน้าหมา
เชิบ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 มาครับเกิบเข้าไป